น่านครับ สมมุติว่ามีคนมา วิจารณ์มาด่าน่าน มาว่าน่าน ต่างๆนานานะ แล้วน่านอยากจะให้พ่อนะช่วยปกป้องน่าน คำถามคือพ่อมีวิธีอะไรบ้างที่จะปกป้องน่านน่านเสนอมาได้ไหม
มี หลายวิธี วิธีแรกที่มักจะเห็นบ่อยคือด่าเขากลับ ต่อยเขา ประมาณนี้ ซึ่งวิธีนี้อาจจะไม่ค่อยได้ผล เพราะถ้าเกิดเราต่อยเขา เขาก็ต่อยเราคืนไปเรื่อยๆ จนไม่มีวันจบ แต่มันยังมีอีกวิธีหนึ่งที่อาจจะช่วยได้ก็คือการปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้น ซึ่งจะทำให้เราแทบไม่มีจุดอ่อนที่เขาจะมาด่าเราคืนได้ จนเขาไม่กล้าด่า
แล้วถ้าเกิดสิ่งที่เขาด่ามันไม่เป็นจริงล่ะ
เราก็สามารถแย้งได้ว่ามันไม่เป็นจริง และเขาก็จะพูดไม่ออก
และสุดท้ายถ้าเราอยากจะ จบด้วยการสันติแล้วก็แก้ไขปัญหาได้น่านคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดสำหรับน่านก็คือ
วิธีที่สอง
โอเคขอบคุณครับ
ค่ะ